โอเคครับ อันนี้คือที่ผมเปิดอยู่นี้เป็นถ้าลองไทยนะครับ อันนี้คือแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่ผมเปิดอยู่นี้ก็คือ Firefox เวอร์ชัน สิบห้า นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Mozilla นะครับ ก็คือดูได้ว่าเนี่ยผมเปิดจริงๆนะครับ ก็คือเอ่อลักษณะที่เปลี่ยนไป ยู ไอ ครับ เปลี่ยนไปมากอย่างอย่างมากเลย ก็คือทุกอย่างจะกดซ่อนอยู่ข้างในนี้ มันก็คือเราสามารถเรียกแท็บนะครับ ได้หมดเลย เราจะเข้าเว็บอะไรก็ได้ แล้วก็มีปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้า เช่นเว็บที่มีแฟลชเอาเมื่อกี้ผมเข้า ไอ คิว Gang ไปแล้ว มันก็มีแฟลชอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า manager dot co dot th นะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่มีแฟลชเยอะพอสมควรเลย ตึ๊ก อ่ะ เข้ามาแล้วครับ เวลาก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการให้แท็บมันขึ้นมาในหน้านี้ก็คือเราสามารถกดเลขเลขหนึ่งเลขสองอะไรเงี้ย ก็คือสลับหน้าไปมาอะไรอย่างงี้ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีตรงนี้ครับ คลิก here activate นะครับ ก็คือว่าเวลาเรากดปุ๊บเนี่ย กดแล้วมันก็จะมี action ตัวหนึ่งทำงานนะครับ ก็คือแฟลชนั่นเอง เพราะว่าส่วนใหญ่แฟลชมันจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ refresh ทุกอย่างการจัดวางนั้นผมว่าลงตัวและเข้าท่ากว่าเดิมนะครับ เข้าท่ากว่าเดิม บางทีอาจจะเนี่ยครับ อาจจะมีบ้าง อาจจะมีขึ้นมา แต่ว่ามันอาจจะขึ้นมาก็ตึ๊ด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 สะดุดสะดุดอะไรอย่างเงี้ยบ้าง อย่างเช่นถ้าเว็บไซต์เล็กเนี่ย มันก็จะเนี่ยครับ เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามันจะขึ้นมาเบาบาง เบาบางมากนะครับ รายละเอียดการอ่านเนี่ย ก็คือสมมติว่าผมคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันใช้งานง่าย แล้วก็ง่ายกว่าเดิมเยอะพอสมควรเลย ทีนี้เอ่อ Firefox ตัวนี้ก็ถือว่ามาตอบโจทย์เรื่องการทำงานที่เพิ่มความเร็วในการทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็เอ่อสำหรับคนที่สนใจตัวเอ่อรู้สึกว่าแท็บเล็ตบอกว่าแท็บเล็ต สามจุดศูนย์ เข้าเว็บแล้วรู้สึกช้าจัง ลองมาเข้านี่ครับ Firefox สิบห้า โหลดได้เลยครับที่เอ่อ Play Store ส่วนใน พี ซี ก็ใครใครมีก็อัปเดตได้ ใน iOS ก็มีให้โหลดได้เหมือนกันนะครับ เราโหลดได้ทั่วราชอาณาจักรกันเลยทีเดียว ก็ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ